ครับวันนี้ก็มีในส่วนของ Toyota Fortuner นะครับเป็นตัว Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับย้ำอีกทีว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับนะ สองจุดสี่ วี เป็นตัวขับสองนะครับเลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับกับราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับนะ สองจุดสี่ ตัว V นะครับใครตามหาตัวหน้าใหม่นะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะราคาดีนะแล้วก็รถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องไปทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศอยากได้คันนี้ติดต่อมาส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีในส่วนของ Toyota Fortuner นะครับโอ้โหนะสวยๆตัว Minor Change ครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ สองจุดสี่ ตัว V ตัวขับสองครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับเลขไมล์น้อยมากนะครับใครได้ไปใช้งานยังไงก็คุ้มครับนะสำหรับคันนี้นะครับราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับโอ้โหเลขสวยด้วยนะกับป้ายทะเบียน สามเก้าสามห้า นะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้เข้ามาใหม่นะครับนะเป็นโฉมหน้าใหม่คล้ายๆเหมือนตัว Leader นะครับแต่ไม่ใช่นะเป็นตัว Minor Change นะครับนะสีสวยเลยนี่นะครับไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์ครับพร้อมกับตัวไฟตัดหมอก แอล อี ดี แล้วเหมือนกันนะครับไฟเลี้ยวโอ้โห แอล อี ดี นะสวยๆกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเป็น Piano Black นะครับก็ถือว่าแจ่มเลยนะนี่คือรถเข้าใหม่ครับพี่ดูฝุ่นก่อน นี่ครับฝุ่นด้านหน้ายังมีอยู่เลยนะแต่ผมบอกเลยว่าผมชงนี้ป้ายแดงอายแน่นอนนะครับแล้วก็มีในส่วนของกระจกที่สามนะครับกระจกด้านหน้าดูในส่วนของด้านข้างนะครับนะนะครับจุดมุมอับนะมีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันเนาะแล้วก็ล้อแม็กสวยๆนะครับจากโรงงานนี่ครับ ด้านข้างนะสวยมากและที่สำคัญนะครับตัวล้อแม็กครับแจ่มเลย นะครับพอมาพร้อมกับยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด นะครับแม็กอลอยจากโรงงานเนาะไอ้พวกรอยพวกนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะไม่ต้องห่วงผมไม่ขายสภาพนี้แน่นอนและที่สำคัญนะครับภายในซุ้มล้อนะครับสวยๆการแต้มสีสติกเกอร์จากโรงงานตัวโช้คครับอยู่ในสภาพดีปกติแน่นอนผมก็ขับตัวนี้แหละนะครับแต่ตัวนี้ออปชั่นมันจะเพิ่มขึ้นมาผมขับปี สองพันสิบเจ็ด อยู่นะครับมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้แล้วเรียบร้อยนะครับครบจบเลย นะเป็นตัว Minor Change ปรับปรุงมานะครับเพิ่มออปชั่นเข้าไปนะครับก็ถือว่าสวยนะบันไดในสภาพดีแบบนี้นะครับนี่ครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับมีมาให้แล้วนะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ในส่วนของกันศาสตร์ตรงนี้นะครับเป็นลาย Kevlar นะสวยมาก นะครับให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นเขียนคำว่า ที อาร์ ดี นะ Sportivo นะครับโอ้โหนะ แจ่มเลยนะคันนี้คุ้มๆนะครับคุ้มกับราคาที่ผมตั้งแน่นอนเพราะว่ารถคัดให้แล้วเรียบร้อยนะครับเรื่องคุณภาพรถไว้ใจเพชรยนต์ได้ นะครับเพราะว่าเราได้ที่หนึ่งของประเทศมาในปี หกเจ็ด นะเรื่องคุณภาพรถไว้ใจได้ด้านหลังตัวไฟ แอล อี ดี แล้วเหมือนกันนะครับนี่เลย นะ สวยๆแบบนี้ นะครับนะก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับด้านหลังสี่กล้องถอยชัดๆมีให้แล้วเรียบร้อยครับกระจกไม่ใช่กระจกนะครับขออภัยนะครับประตูด้านหลังเป็นระบบ ไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับนะไม่มีงองแงแน่นอนและที่สำคัญนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะสีดำล้วน นะครับเป็นเบาะสีดำล้วนนะก็ตัดกับด้านในก็โอ้โหนะหรูหรายิ่งขึ้นแน่นอนนะครับหัวน็อตนี้ จิบเลยนะฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่อยากให้เห็นสภาพแรกเข้าครับว่าสวยมากแล้วก็กล้องบันทึกด้านหน้ากล้องบันทึกด้านหลังนะครับผมให้ดูก่อนของแท้จากทาง Toyota นะครับ มีให้แล้วเรียบร้อยนะกล้องด้านหน้าก็มีให้ นะครับก็ถือว่าเพิ่มออปชั่นมาให้มาเยอะเลยนะสำหรับคันนี้ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ใครที่ไม่ชอบตัว Black Top เห็นว่ามันเลอะเทอะไปนะครับแนะนำคันนี้เลยนะได้รถปีใหม่กว่าตัว Black Top แน่นอนนะครับตัว Black Top มันจะเป็นปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบเก้า นะครับแต่ถ้าลากจดมาอาจจะมีปี สองพันยี่สิบ บ้างนะครับแต่ตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเรียบร้อยนะครับสามเหลี่ยมด้านข้างทั้งซ้ายและขวารอยลักยิ้มไม่มีครับล้อแม็กสีสวยคัสซีไม่มีการตัดต่อแน่นอนถ้าพบว่ามีการตัดต่อครับผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับเก็บระหว่างกันชนครับสวยๆงามๆนี่ครับรถเกรด A คัดให้แล้วเรียบร้อยนะด้านในกว้างขวางแน่นอน ขับ Fortuner ดูผมว่าดูดูเท่นะ นี่ครับเบาะ แถวที่สามมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถเอาขึ้นได้เพื่อที่จะขึ้นไปได้นะครับเอาลงก็กดลงได้แบบนี้แล้วก็ดันเบาะขึ้น นี่ครับกว้างขวาง แอร์หลังด้านบนครบจบครับแล้วก็สามารถ ปรับได้นะครับนะแยกมาจากด้านหน้านะครับนะสามารถปรับแรงลมปรับอุณหภูมิได้จากตรงนี้ได้เลย นะครับแล้วก็ในส่วนของเต้ารับนะครับไฟ เอ ซี บ้านมีมาให้แล้วก็ในส่วนของไฟ ดี ซี สองโวลต์มีมาให้แล้วเหมือนกันนะฟรีเป็นของลามิน่า นะครับสวยด้วยนะ ซี เอ็ม หนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์ นะ อ่านะก็ถือว่าสวยนะ นี่ครับแจ่มๆมือจับเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction มีในส่วนของ Cruise Control นะครับเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ Paddle Shift มีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับเลขไมล์ อ่า แปดหมื่นเจ็ดพัน นะหน้าจอจาก เจ็ด นิ้วเปลี่ยนเป็น แปด นิ้วแล้วเรียบร้อยเกียร์ออโต้นะครับโหมด Eco Power Mode กันล้อฟรีมีมาให้เบาะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าหน้าคู่นะครับแล้วเรียบร้อยเป็นเบาะโทนดำไล่ตะเข็บสีขาวให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับก็ในส่วนของหน้าต่างนะครับนะออโต้ทั้ง สี่ ประตูเลย นะครับ central lock มีมาให้กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับเป็น push start นะครับแล้วก็ระบบ ปิดเซ็นเซอร์ นะครับมีมาให้ นะครับก็ใครที่เวลาถอยมันจะได้ยินเสียงติ๊ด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 นะสามารถกดปิดได้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับคันนี้ ขอสตาร์ทรถแป๊บหนึ่งนะครับ จะให้ดูเลขไมล์หน่อยนะครับ เลขไมล์ดูไปแล้วนี่นะโอเคมาในส่วนของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็ถือว่าโอเคนะ ผมขออนุญาตเปิดไฟด้วยนะครับเนี่ยพวงมาลัยถือว่าโอเคเลยรอยแหวนขูดไม่มีนะรอยลอกรอยรอยอะไรไม่มีนะครับเนี่ย cruise control อยู่นี่นะพวงมาลัย multifunction หน้าจอสีสวยนะมีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันเดี๋ยวผมขออนุญาตลดเสียงเพลงแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่องผมติดลิขสิทธิ์เนาะ เมนูแอปพลิเคชันต่างๆนะครับมีสามารถเชื่อมต่อ Smart Link ของ Toyota ได้ นะครับการตั้งค่า นะ เสียง โทรศัพท์นะครับน่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะก็ถือว่าโอเคเลย นะครับก็ถือว่าทำมาดีนะตัวหนังครับนะสะอาดสะอ้าน นะครับสภาพหลังคาด้านบนก็รอยยันมหาอุดไม่มีแอร์เย็นๆนะครับช่องรักษาความเย็นมีมาให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคู่มือมีให้พร้อมครบจบครับ book service อยู่นี่ นะครับนะนี่ book service อยู่นี่ เล่มมีให้นะครับถามว่าเลขไมล์มีกอไหมสามารถเอาสำเนาเนี้ยไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะครับมีใครไปยุ่งเกี่ยวกับการ จูนกล่องปรับกล่องอะไรหรือไม่นะครับนี่หน้าสิบหกนะครับมีการต่อภาษีพรบนะครับแล้วก็หน้าสิบแปดนะครับนี่ นะครับประวัติไม่มีนะครับมีแค่แจ้งใช้รถในเขตตัดจุดตักแค่นั้นเลย นะครับนะคันนี้ก็ถือว่าโอเคมาก ตรงลายไม้นะครับนะตรงนี้แต่ก่อนจะเป็นสีน้ำตาลแต่ตรงนี้จะเป็นออกสีบรอนๆนะครับ ก็ให้ความรื่นตายิ่งขึ้นนะครับนะไม่ได้ดูแบบว่าสีน้ำตาลออกแก่ๆนะครับแล้วก็ในส่วนของช่อง ดี ซี สองโวลต์นะมีมาให้แล้วเหมือนกันตรงนี้ก็ช่อง ยู เอส บี นะครับใครที่ โหลดเพลงมาในแฟลชไดรฟ์ก็สามารถฟังเพลงจากแฟลชไดรฟ์ได้เลย นะครับนะก็ถือว่าโอเคเลยแหละนะสำหรับคันนี้ใครได้ไปใช้งานก็ถือว่าคุ้มแหละนะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับก็มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วดีเซลนะครับ สองจุดสี่ ลิตรนะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้ารื่นปื๊ดปาดแน่นอนนะครับใครที่ได้ไปใช้งานยังไงก็คุ้มนะครับถือว่าประหยัดนะประหยัดที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กิโลต่อลิตรเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดนะณตอนนี้นะครับ ถึกอึดถึกทนมากนะผมก็ขับอยู่นะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับใครอยากได้ไปใช้งานนะผมแนะนำคันนี้เลยนะครับคานด้านข้างคานด้านหน้านะครับร่องการใช้งานเห็นได้ชัดนะครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมแบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอสองปีแล้วค่า ที ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันแล้วก็ส่วนของน้ำมันเครื่องไม่ว่าคันนั้นจะเปลี่ยนมาเมื่อวานแต่เข้ามาเพชรยนต์นะครับลูกค้าไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลย นะครับหัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วงครับ เรื่องคุณภาพรถไว้ใจได้ นะครับคันนี้คุ้มๆครับนะใครได้ไปผมว่าคุ้ม คุ้มกับราคาแน่นอนถามว่ารถถูกผมซื้อมาขายได้นะ แต่ซื้อมาขายแล้วลูกค้าต้องไปลุ้นว่าไปซ่อมเนี่ยผมไม่แนะนำราคาที่ผมตั้งคือคัดให้แล้วเรียบร้อย นะครับใครได้ไปใช้งานยังไงก็คุ้มครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ